สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่น Pokemon TCG Pocket นะครับ และแขกรับเชิญในวันนี้ของเราก็จะเป็นคุณบิ๊กกี้นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะคุณ
มี เยสโนแม็กครับผม
บิ๊กกี้ บิ๊กกี้ดีดอยใครที่ดู stream แบบใครได้ดู stream เราอ่ะ น่าจะเห็นบ่อยๆ เสาหลักเสาหลักนะครับ เรียกว่า top หนึ่งใน top donate ของเราเออวันนี้ก็เลยเรียกมา battle กันหน่อยเออเราจะเล่น deck ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ วันนี้เขาจะเอาอะไรมาเล่นบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ คืออันนี้เนี่ยคุณบิ๊กอ่ะผมเคยชวนเขาเล่น เรียกว่าชวนสะสมแล้วกันนะ การ์ดจริงช่วงสักปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง ป่ะ ใช่ไหม
ช่วงดีแม็กผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
คนนี้ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะ ผมจำได้เลย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ใครได้เริ่มก่อน ผมได้เริ่มก่อนเหรอ โอ้โห ผมไม่อยากเริ่มก่อนว่ะ ไปเริ่มครับ แหม เปิดมา โอ้โห
ว่าแล้วว่าต้องเอาเด็กนี้มา
เอ้ย
ลุงนี้เอาอีกเด็กมาดีกว่าโถเอ๋ย
เอ้ย เผาเกียร์ว่ะ ทองอลามแต่เผาเกียร์ผมรู้สึก
อืม
ช่วงหลังผมรู้สึกว่าผมชอบไอ้สีที่มันเป็น full art มากกว่าสีทองฮะ
จริงๆผมชอบ
อ่าจบเลย
การ์ด เอ เอ มากกว่าการ์ด ยู อาร์ มาตั้งนานนะครับ
เออเออ ยู อาร์ คือสีทองนะครับ
เชื่อว่า เชื่อว่านะมาน้องก้อย
น้องก้อย เออนี่ มันจะต้อง full art กันทุกใบสินะอ่ะทอย เฮ้ย ไม่เห็นก้อยเลยอ่ะ โอ้โห ก็ฟรีหนึ่งนะเนี่ย อ่ะติดเข้าไปอีก
อืม
โอ้โหอะไรครับเนี่ย ผมยังไม่มี ยังไม่มีสักหนึ่งจี้ แล้วกันนะ อือหือ ผม
จริงๆผมจัดเด็กหนึ่งที่จะมาแก้ทางเด็กนี้แหละ
เอ้ย
แต่ตอนแรกอะผมคิดอยู่ว่าแอดวินจะเอา deck นี้มาเป็น deck แรกหรือจะเอา deck ไคลิกี้มา deck แรกแล้วผมเดาใจว่าจะเอา deck ไคลิกี้ขึ้นก่อนก็เลยเอาเพาเกียร์มาเพราะว่าถ้าถ้าจะเอาเซอร์ไนท์มามาลงอะผมว่ามันเสี่ยงไป
เออ
เด็กเซอร์ไนท์ตอนนี้มันเสี่ยงมากมาน้องก้อยอีกสักทีไป
เฮ้ย มันจะออก มันไม่สมกับชื่อก้อยเลยนะ ถ้ามันออกอีกรอบเนี่ย
อืมดีๆเลย
เออ เออ มันนี่ น้องก้อยมันต้องอย่างนี้ โอ้โห แต่สามว่ะ
ไม่แต่ถ้าผมเอาสีที่ตีมันไม่คุ้มแล้วอะ
อ่า ใช่ เออ อย่างนี้ผมยังคุ้มอยู่ ผมยังคุ้มอยู่ มันต้องอย่างนี้สิ อือหือ จัดไป โอเค ผมจะติดแล้วยิงเลยครับ ยี่สิบ ดักรายนะครับ อันนี้ทีเด็ด เป็นตัวที่โหดมากนะ ผมว่าติดพลังงานแล้วยิงใส่เลย นี่ไหนดูสิเขาจะงานวิจัยศาสตราจารย์ครับ
โอ้ ยอยากให้ดูมือผมจริงเลย
เอ้ย แสดงว่ามือเน่า อ่า ผมโดนครับท่าเล็กโดนไป
อืม ไม่คุ้มเลย
เฮ้ย เอาอย่างนี้ผมจบเลยดิ ใช่ป่ะ เอ๊ะ
ไม่ใช่ติดจี้เก้า
เอ๊ะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบครับ
ไม่ได้ ใช่
ตีตีแค่
ผมจะได้แค่เจ็ดสิบ
แล้วผมสวนกลับมาหน้าหักนะ
อืม มันอยู่ที่ว่าผมทอย เพราะว่าโดคูร็อกเนี่ย มันทอยโหดอยู่ มา
ก็แต่จริงๆแอดขึ้นยื้อก็ได้นะ
อุ๊ย
เพราะว่าเอาดักไลแปะยี่สิบ damage แล้วตาหน้าก็เก็บ
อืม ใช่ แต่อันนี้ผมบังคับให้เก็บสี่ไพ่ไง เออ นี่ยังยังไม่มีข้างหลังเลยเนี่ย โอ้โหอิเมอร์ อ๋อ art นี้นี่มันไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเนาะ
ไม่มีไม่มีครับ
อืม
แต่ อาร์ เอ เอ ของเกมนี้นี่เหมือนเขาจะทำมาใหม่
ใช่ใช่
ผมเข้าใจว่าหมด
ซึ่งดีเลย
ใช่หมดทุกอันเลยนะ
เออ ใช่ อันนี้เป็น alternate art นะครับ โอ้โห แล้วมันวิบวิบวับวิบวับหมดเลยอะ่ะ โอ้ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ผมติดยกเว้น ยู อาร์ ที่ผมไม่มีแต่เด็กนี้คือผมใส่เอฟเฟกต์ให้การ์ดทุกใบ
อ่าฮะ อืม จริงแค่ art art สวยอะ่ะ ก็ก็โหดแล้วนะ <laughs> นี่ art สวยแล้วแบบมีมีวิงวิงให้ด้วย อ่า ผมมีทีเด็ด
มีครั้งแรกที่ตั้งแต่ อัพ patch ใหม่ที่ผมอยากได้นัตสึเมะเนี่ยผมไม่ได้ใส่มา
โอ้โห นี่ผมมีทีเด็ด
ผมใส่มาแต่ไซรัสแต่ไซรัสมันเรียกไม่ได้
นี่ อ่า อันนี้ผม คิวฟรีเลยหนึ่งตัว สอง point
ตรงนี้แปะดาเมจตรงนี้แปะ
ฟับ
damage ไปดีกว่าโถเอ๋ย
ใช่ นี่คือความโหดของดาร์กไรครับ สามารถที่จะ เค โอ ได้โดยที่ไม่ต้องตี อ่ะ ทอยครับ สามหัว เอาสามหัวร้อยยี่สิบนะ แปดสิบ แต่ก็คุ้มแล้ว นี่โดคุร็อก
มันไม่ขึ้นเลย
จัวฟึบฟับ เราเล่นกันแบบ best of three นะ จบอันนี้ยังมีอีก เอ่อ ใครได้สองเกมก่อนก็ถือว่าชนะนะครับ
ผมว่าน่าจะแพ้อะ
เออ ตานี้ผมค่อนข้างได้เปรียบ
เพราะว่าเด็กเข้าเกียร์ถ้าถ้าไม่มีมานาฟี่มาเร่งจี้มันมันเล่นยากเพราะว่าติดทีละจี้แล้วเข้าเกียร์มันใช้สี่จี้
ใช่ อืม ใช่เลย อ่ะ ผมหนีนะครับ เอามานิร่าขึ้นไปฮะ แล้ว อุ้ย
อืมจบแล้ว ถ้าถ้ามี
เฮ้ย ผมพลาด
ถ้ามีการย้ายจี้อะถ้ามีการย้ายจี้อะจบ
ไม่ฮะ ไม่มีฮะ อุ้ย ผมพลาดว่ะ
ก็รอตอนหน้า
ใช่ แต่ก็ แต่ก็ยัง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ก็ยังได้อยู่
แต่ผมว่าไม่เปลี่ยนอ่ะ
เออ เออ อ่ะ
เปลี่ยนอันนั้น
มานิล่ามันจะตีสามสิบนะครับ หนึ่งพลังงานตีสามสิบ แต่ถ้าเขาเจ็บอยู่แล้วเนี่ย มันจะบวกอีกสี่สิบ ก็คือหนึ่งพลังงานตีเจ็ดสิบ เขาใช้น้องก้อยไปสอง เพราะฉะนั้น ยังไงผมก็น่าจะ น่าจะชนะอยู่ดี
จิ้มซะหน่อยครับ
โอ้ย หนีว่ะ อืมเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้แล้วเขาดูดมาใช่ไหม อ่า
ใช่ครับอืม
Shower มันดูดมามันทำให้ deck น้ำคล่องตัวขึ้นนะครับ Shower เออเผื่อใครไม่ได้เปิดชุดสอง
ไปถึงเอาไม่ลงอยู่ดี
โอเค เอาไม่ลงผมต้องดึงข้างหลังมาว่ะ
แล้วน้องเมย์ผมหมดแล้ว อืมจบอยู่ดีไม่ทัน
โช โช
แล้วก็
อ่า
เจ็ดสิบ
เดี๋ยวก่อนนะ
หนึ่งสี่สิบ
เดี๋ยวก่อนนะผมก็อาจจะมีสิทธิ์ไม่รอดหรือเปล่านะ ไม่รู้ละผม X Speed ก่อนถ้า X Speed ผมจะรอดแน่ๆฟึบเอาดักไลน์ขึ้นไป
อืม
อ่าแล้วก็แปดสิบเลย ตูม เหลือยี่สิบ เด็กเผาเกียร์ นี่โปเกมอนเนี่ยจริงๆเป็นหนึ่งในใบที่เราสามารถทำสวยได้ไม่ยากเนอะ
ใช่ครับ
เออนี่อ่านี่
แต่แค่ว่ามันต้องใช้มันต้องใช้ของ
เออเนี่ย
มากใช่ไหม
<laughs> มาดาฟี่มันต้องมาตัวแรกไม่ใช่มาตัวท้าย
ใช่ครับตอนนี้ไม่ไหวก่อนจากขอตีหัวแม่ที
ก่อนจ้ะ <laughs> เฮ้ย อาคังิโอเค สองคะแนนแต่ว่าเอาล่ะ ผมปิดเกม
ไม่ทันครับไม่ทัน
ผมปิดเกมแล้ว
คือตาแรกอะผมมีเพาเกียร์กับอาคังิสองใบ ซึ่งมีทำไมก็ไม่
อาคังิจริงๆมันไว้ท้ายเกมอ่ะอันนี้ชนะไม่ได้ตีนะยิงเลยครับดาร์กดาร์กรายติดพลังงานแล้วมันยิงไปข้างหน้าโอเคอ่ะเกมแรกเป็นของผม
ไม่ทัน คืออาคังิที่เอามาปิดเกมมันขึ้นตอนแรกมานาฟี่ที่ผมต้องใช้ต้นเกมมันมาขึ้นตอนท้าย
เออผิดไปหมด โอเคเกมที่สองเราจะเปลี่ยน deck กันนะครับเกมที่สองผมหนึ่งศูนย์อยู่นะตอนนี้
ยังไงก็ได้ครับขออย่าเป็นเจ็ดศูนย์ก็พอ
อุ้ย <laughs> ไม่แต่คุณไม่เชียร์แมนยูไม่เหรอทำไมเล่นตัวเองแล้วอ่ะ
เล่นตัวเองมันเจ็บน้อยกว่าอยู่แล้วครับ
เออนี่ อันนี้ไม่ใช่ deck ไคลิกี้นะครับอันนี้ deck ลูคาริโออ้าวเฮ้ยเหมือนกันเหมือนกันเฉยอะ
อ๋อ ฉันรู้นะ ว่านายจะใช้เด็กต่อสู้นะ
มาแต่ผมว่าบิวข้างในอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ โอเคอ่า
ผมไม่ได้ใช้ลิกกี้ไง
อ่าผมตามรูปผมตามรูปไหนดูซิ โอ้โหโปเกบอลยังสวยผมยังไม่ได้ทำเลยจริงๆมันทำได้แล้วนะ
ใช่ครับใช้ได้ทำทำได้แล้ว
อืม playmat ชิโรนะมันสวยๆ เดี๋ยวรอมีอันที่ผมแบบถูกใจก่อน อันนี้ใช้ playmat ฟรีอ่ะอ๋อเล่นเล่นตีไวแน่เลย ใช่ไหมหนึ่งจี้ตีเลย
เอ๊ะทำมูยังไงให้มันได้ตัวเดิมนะเนี่ย
เออ
ที่หมู
เอ๊ะอย่างนี้ผม อย่างนี้ผมติดดีไหมหนอ อืมอ่ะผมตัดด้วยนัสึเมะก่อนแล้วกัน เออ
อื ไม้นี่อย่างนั้นเหรอ
แล้วติดพลังงาน เออ ถ้าตาหน้าเขาได้ ตาหน้าเขาได้ลูคาริโอผมก็แตก ผมแปลงก่อนดีกว่า ผมไม่ตีก็ได้อะ เพราะผมเชื่อว่าเขาจะได้ลูคาริโอ
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริงๆ
แล้วเดี๋ยว
ฉันละเกลียดเป็นดีอย่างนายเหลือเกิน
ใช่ป่ะ เนี่ยดี โอ้โหอย่างเท่ว่ะ ผมพยายามที่จะไปฉกชิงวิ่งราวมาจากคนอื่น ไอ้ลูคาริโอตัวเนี้ย ยังกดมาไม่ได้สักทีเลย
มันเทรดได้ไหมครับผมเปิดได้เป็นสิบใบเลย
ยังเทรด ยังเทรดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเทรดได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวผมจะไปขอมา อืม มันต้องมีการสังเวยว่ะ สังเวย <laughs> โอเค
อืม
เขาตีทีละ
นี่โปร
ห้าสิบเหรอ ถ้าหากว่าผมใช้คอมพิวเตอร์ อ่ะ แล้วได้ลูคาริโอ เออ เฮ้ย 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 แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ อ่ะ เราก็ยื้อไปได้อีกพักหนึ่ง มา อืม
แอดมินยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าผมอะใช้ deck อะไร
ผมว่าน่าจะเป็นต่อสู้เล็กอะที่เล่นพวกโอโคริซารุด้วยอะผมเคยเจออยู่นะ ไม่ใช่เหรอ หรือมันเป็นพวกเอบิวาร่า ซาวามูล่า คาโปเอล่าวะ ขอดู art หน่อย
เสี่ยงโดนเสี่ยงโดนไคลิกี้สวน
นี่ ต่อทีละห้าสิบ หนึ่งพลังงานตีห้าสิบ อันนี้โหดมากนะ อ่ะ จวดสองครับ ศาสตราจารย์ มาเลย เอ้ย มันต้องอย่างนั้น แต่ว่าผมจะ ผมจะติดที่ข้างหลังครับ ไม่ติดข้างหน้า เอาละพร้อม
โอ้โหอ๋อได้ได้ได้ถ้าอย่างนี้ยังไหวอยู่ถึงจะไม่รู้ว่าคีย์การ์ดของผมคืออะไรแต่ไม่เป็นไร
เอ้ย อ่ะ ไปก่อนแล้วหนึ่ง
สวน
ไปเลยพี่หมัด
ตีกับ
อื้อหือ จั่วสองกันครับ
ไม่แต่ผมแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่เอาศาสตราจารย์อาร์ตพิเศษมา
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมี ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมี เออ เพราะว่า
ไอ้คิดว่าจะเป็นศาสตราจารย์คนไหน
ผมก็ว่าศาสตราจารย์โอคิโดะนี่แหละ เออ ผมเชื่อว่าจะเป็นคนนี้นะแต่เป็น
เหรอผมไม่
full art
ผมไม่อยากให้เป็นโอคิโดะอะผมเบื่อ
เออ <laughs> มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะศาสตราจารย์ เอ่อ
อ่ะที่ที่หัวส้ม
จูนิ ใช่ จูนิเปอร์ อันนั้นน่ะสวยสุดแล้ว อ๋อ แล้วก็โซเนีย แต่โซเนียมันผู้ช่วยศาสตราจารย์ เออเออต้องต้องจูนิเปอร์อ่ะ น่าจะเป็นศาสตราจารย์ที่สวยที่สุด
ๆโอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ
เอ้ย กลายเป็น deck ลูคาไปแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าเป็น deck อะไรกันแน่
คือมันเป็นรูคานั่นแหละครับแต่ว่าจริงๆคือตัวตีหลักของเด็กเนี้ยไม่ใช่
เออ ใช่ใช่มัน
ไม่ใช่ตัวบัตรแต่ว่าเป็นตัวอื่นแต่ว่ามันไม่มา
เออมัน มันจะไม่ใช่เอบิวาร่าเพราะเอบิวาล่ามัน damage มันสุดแค่นี้ เฮ้ย แต่ว่าถ้าไคลิกี้ผมตายผมแพ้ดิ
ใช่ผมสวนได้ผมมีหกสิบ
เออ ใช่ว่ะ แต่ว่าเรา อืม ผมว่าสถานการณ์น่าจะกำลังยากลำบาก ถ้าเขามีไซรัสผมขิดเลย
มีไหมนะ
เฮ้ย
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริงๆ
เฮ้ย อาคังกิ อะไรครับเนี่ย โอ้ลากไปตี
มีไหม
อ่า ผมแตกแล้ว เจอลูคาริโอโห art มันโคตรสวยเลย
มีไหม
จริงๆมีตัวในใน art นี้ที่ผมอยากเล่นนะ ไอ้ขวาบนนะครับ ชาเลม แล้วก็ซ้ายล่าง โคจอนโด
อ๋อ
เออ เป็นเป็นต่อสู้ที่โคตรเท่แล้วก็น่ารักด้วยโคจอนโดอ่ะ ไป ตัดสินเกมสามครับผม
อ๋อผมเฉลย deck นี้ก่อนละกันครับจริงๆตัวตีของมันคือตัวฟอสซิลที่เป็นหัวโมงอ่ะ
ครับผม อ๋อ แลมพาร์ดนะครับ เออเออเออ
หนึ่งจี้ตีร้อยสามสิบ
ใช่ แล้วถ้าตีน็อกมันก็จะเจ็บหน่อยใช่ไหม
อืมใช่
อ่าผม
แต่ว่าที่ผมอยากเอามาชนเพราะว่าผมคิดว่าชนกับไคดิกี้อะสนุกเพราะไคดิกี้มันมันร้อยแปดสิบ
เออมัน มันเล่น one hit เหมือนกัน
อืมใช่
อืม โอเค อ่ะอ่า เกมสามนะครับ เกมสาม อันนี้เป็น deck ที่ของของผมนะ เป็น deck ที่ผมรู้สึกว่าเสียดาย ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่มันเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเหมือนกัน
นี่ผมก็ตัวโปรดผมเหมือนกันครับเด็กนี้
เฮ้ยตัวอะไรนะ ลงไปครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวโปรดผม อีกตัวหนึ่งอ่าฟุคามารุอ่ะ ใครเริ่มก่อน
อ๋อ deck นี้เหรอ
กาเบียสชัวร์
โอ้สลีปพีแมทมาขนาดนี้แล้วก็
กาเบียสนี่ใครๆก็ชอบนะ สงสารอ่ะ ในด้านความเก่งอ่ะ ไอ้ไฟก้อนมันออกมาก่อนแล้วมันมังกรดินไง แล้วกาเบียสออกมาปุ๊บมันแทบทุกคนจะแทบจะเลิกเล่นไฟก้อนไปเลยอ๋อเขาติดตัวหลังว่ะ อืมศาสตราจารย์มาครับ ตัวที่ผมจะเล่นมันไม่ใช่ตัวนี้
เด็ก
โปเกบอล เอ้ย นั่นแหละ
ผมว่าคือเอเอลิคิเบิลใช่ไหม
ใช่ใช่ มันตัวโปรดผมเลยเอเลคิเบิลเนี่ย อืม
เพราะว่าจะเอามาเล่นกับตัวเทรนเนอร์ใหม่ที่มัน boost อันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไงดีวะ อ่า อ่ะใช้ท่าหลบซ่อนก่อน นี่ ทอย โอ้ มันจะมีเหรียญไว้ทำไมวะเกมเนี้ย โอเค ยังได้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ตัวหลักเราอยู่ข้างหลัง โจะฟุคามารุอีกตัวหนึ่ง ติดพลังงาน เด็กมังกรนี่ต้องใช้พลังงานสองสีเป็นปกตินะครับเอาหนีเลย กาไบด้วย โอเค ยังไงดี
เอ้าเอามาสอง
ผม
part แล้วนี่
ใช่แล้ว
ครับ
คือมันไม่ใช่ไม่ใช่ art ต่างเลยนะ คือต้องเรียกว่าเป็นคนละตัวเลย
ครับมาพลังไอ้คนละเอฟเฟกต์เลย
ใช่ เอลิบูตัวนี้มันชาร์จพลังงานครับ วีด
อืม
อืม
เซฟสินะ
ใช่ มันตีแรงอยู่เหมือนกัน ถ้ามันได้เล่นนะศาสตราจารย์ โอ้ยแต่ว่าเกมยิ่งยื้อผม โอ้โห น่าจะยิ่งลำบากว่ะ
อื มา
เพราะกาเบียสมันคือตัวที่ เฮ้ยโอ้มี art เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยผมไม่รู้นะเนี่ยว่ามี art
นี่อะไรครับ
แล้วนอนในบ้านด้วยนะ โคตรน่ารักเลย oh my god ตีเท่าไหร่ร้อยหนึ่งมี ability ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งอาบีนี้ดีมากนะสำหรับเกมนี้ เอ่อเกมนี้ตัวที่มี ability จั่วมีแค่ตัวเดียวเองมั้ง เออเออน่าจะมีแค่ตัวเดียวอะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะแต่ว่าเขายังขึ้นมาไม่ได้
จะเป็นพวกเนียสไหมฮะที่ตีแล้วก็จั่ว
ตีแล้วจั่วแต่มันจบ turn ก่อนไง อันนี้มันคือได้จั่วโดยที่ turn ยังไม่จบ
ใช่
ถือว่าโหดอยู่ปึ๊บปึ๊บโอ้มัน โอ้โหเอาไงดีวะเราเชื่อมั่นว่า อ่ะเดี๋ยวตาหน้ามันมี ชาร์จไปอีกปึ๊บ มาเลือดหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะ
อืมผมยังเซตตีไม่ได้ประเด็นคือหมัดมันไม่ขึ้นขึ้นแต่น้
อืม อันนี้มาแล้ว มาแล้ว แรงแล้ว แรงแล้ว เออ อ่า เราร้อยยี่สิบ
ำยัง
จัดไป Exciting Voltage นี่แน่ ทีเดียวเอาอยู่โอ้แต่แม่งสะท้อน <laughs> สะท้อนโคตรแรงเลย ผมรอมาก ๆ เลยนะ อยากให้มันมี อี เอ็กซ์ มากเลย เอเลคิเบิลเนี่ย
ยากแล้ว
เฮ้ย แต่มันเป็นตัวไพรเดียว
พลังงาน โอ้ยน้ำกว่าอีต่อสู้กว่าจะมาเวนเอ้ยจะไหวไหมเนี่ยอันนี้คืออ๋อติดสองแสดงว่าติดสี่ตีร้อยยี่สิบไม่มี discard energy ด้วยโอ้โห
มันทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งได้นี่ใช่ไหมกาเบียสอะ
อ๋อ ใช่ครับแต่ผมไม่ทิ้งผมไม่มีความจำเป็นต้องทิ้งหรือเปล่าวะ
<laughs> เฮ้ยมันของดีนะ แต่ผมไม่รู้ deck ไง ถ้า deck ไม่มีลีฟหรือยังขึ้นมาตีแล้วน็อกไม่ได้ มันก็อาจจะเออก็อาจจะยังไม่คุ้มอะเนาะ
อืมดีมันไม่จำเป็นละครับ
นี่ทิ้งหนึ่งจั่วอ้าว มาอีกตัว เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ อือหือผม ผมมีทีเด็ดว่ะ ผมมีทีเด็ด ผมหนีครับ
อาซึเมะเหรออ๋อ
นี่ผมหนี แล้วผมใช้เดนจิครับ ชาร์จสองคืนไป ฟึ่งฟึ่งแล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้ผม
อ๋อตีร้อยยี่สิบเหรอ
ใช่ยิงเลย อ่ะน่ะกาเบียสมันยังเหลือยี่สิบมันไม่น็อกผมปล่อยไว้ก่อน อ่า นั่นแหละ แล้วผมค่อยเก็บตัวอื่น
ก็ตีตัวไหนก็ได้
ใช่มันตีตัวไหนก็ได้ครับ จริงๆเลนโทล่าถ้าได้เล่นนะมันโหดมาก
ชิบหายแล้วแล้วผมไปทิ้งลีฟ
เออ ใช่
อื้อหือ
ลีฟมีกี่ใบ เฮ้ย ทิ้งกาเบียสด้วย น่าจะหมดมือแล้วอะน่าจะหมดกองแล้ว art นี้ก็เป็น art ที่ไม่มีในการ์ดจริงนะครับ กาเบียสตัวนี้ มันไม่ถือว่าเป็น immersive ใช่ไหมมันคือสองดาวที่เป็น
อืม ผมว่าผมไม่ไหวแต่ว่าขอดิ้นหน่อยละกัน
อ๋อ อ่าร้อยหนึ่ง
เพราะมันรีทีฟฟรีแล้วเอาตัวนั้นขึ้นมาตีร้อยยี่สิบ
ใช่ตัวนี้ retreat ฟรีครับ แต่ถ้าผมขึ้นไปผมตายนะนั่นน่ะ อืม อืม ติดให้โลตอมครับ โลตอมใส่เสื้อครับ
อืม
อ่า แล้วก็เลนโทล่าหนีครับ เอเลคิเบิลขึ้นไปตีร้อยยี่สิบโอ้วะ
แอดกวิน
ทำไมมันเข้าสี่สิบ
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดสี่จีไงครับ
โอ้ มันต้องสี่ โอ้ ไอ้เชี่ยเด๋อเลย
แล้ว
เอาตัว <laughs> เอาตัวโปรดมาโชว์แต่กูเล่นผิด
ไม่รู้อาจจะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับตอนนี้
แย่ละ จริงๆผมตีไปมันต้องตายดิวะ
ใช่ใช่แต่ว่าแอดกวินไปติดโรตอมข้างหลัง
ใช่คือคือ
ที่ที่จะมีได้ทีร้อยยี่สิบ
โลตอมมันหนึ่งพลังงานมันตีเท่าไหร่อ่ะ มันตีห้าสิบอ่ะ ถ้าหากว่า
ประเด็นคือผมว่าแอดแอดกวินติดผิดตามันควรติด
อืม
มันมันเราติดตาหน้าได้มันน่าจะบูสต์ก่อนอืมอืม
ใช่ ปวดหัวเลย เดี๋ยวกันนะ แต่ถึงขนาดเกมพลิกไหมอาจจะยังไม่หรอกมั้ง
อืม
จะยังไม่หรอก
นะเก็บก่อนแล้วกัน
อืม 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 อันนี้มันหนีฟรีอยู่แล้วขึ้นมา
เห็นโทล่าไม่
โหยังไม่ได้ว่ะ เลือดเขา เลนโทล่าหนีฟรีครับ ติดไว้ก่อนครับ อ่า
จะต้องเอคิเบิลอีกตัวสินะ
โลตอมห้าสิบเฮ้ย มันก็แรงเหมือนกัน โป๊ะ เฮ้ย ผมกี่แค่คะแนนเดียวเท่านั้น สี่สี่เลยเหรอ
มีแค่นี้
เฮ้ยโอ้ยังสวย
ขอเหอะ ไปแบบขอกระทืบ
อือหือ overkill ยังแต่มันยังไม่จบ โอ้โหโคตรชิโรนะแม่งโคตรสวย ผมเอา ผมเอา อ่า เลนโทล่าขึ้นไปก่อน เพราะว่ามันหนีฟรีอยู่แล้ว ขอแค่เอเลคิเบิลขึ้นผมชนะเลย เออ อ๋อ ไหนขอดูหน่อยตัวนี้มันทนละตัวนี้ว่ะ ถ้าหากว่าผมทอยได้หัว ผมชนะ เออ ถ้าหากว่าผมทอยได้หัวผมชนะเลย นี่
โอ้ยนิดเดียว
เออ ถ้าหากว่าผมทอยได้ก้อย ผมจะโดนตัวเองยี่สิบ ไป กาเบียสครับผม
จริงๆค่ะผมไม่น่าเอาลีฟทิ้ง
เออ ถ้าลีฟตานั้นไม่ได้ทิ้งแล้วมันได้ใช้ก่อน
เพราะว่าถ้าผม
ตั้งแต่ตานั้นเลยอ่ะ ผมจะโดน damage เยอะกว่านี้ถูกป่ะ
ผม ใช่แล้วผมมีชิโรนะสองใบในมือ
อ่า มันก็จะ one hit one hit
ใช่ผมจะสวีปได้หมด
เออ อ่า นี่คือความเก่งของกาเบียสนะครับ คือกาเบียสถ้าหากว่า มันได้ขึ้นมาแล้วใช้ตีด้วยชิโรนะร้อยห้าสิบแล้วสมมติน็อกได้แล้วเลือดมันยังเต็มอยู่เลือดมันเท่าไหร่นะครับร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ซึ่งปกติ
อืม
ผมจะติดผ้าคลุมให้มันเป็นร้อยหกสิบ
อ่ามันก็จะไม่ค่อย one hit
มัน จะมันจะแทบใช่มันจะแทบไม่โดนวันฮิตเลย
อ่าเออเออเออตัวคือตัวเนี้ยปกติถ้าหากว่ามันตั้งได้มันโหดอยู่นะครับกาเบียสเออ
คือข้อดีของกาเบียสคือกาเบียสเนี่ยนะฮะข้อเสียก็คือมันเหมือนกันเพราะมัน
<laughs> ผมว่าข้อดีของมันคือมันเท่ครับการมันสวยกว่าชาวบ้านเขาผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น deck สวยที่เรียกว่าน่าจะจับต้องได้กว่าไอ้ไคลิกี้อ่ะอย่างอย่างผมอะผมชอบไคลิกี้ใช่ไหมแต่ว่า art พิเศษมันอะ
ใช่ครับคุณภาพเป็นอีกมันยากกว่า
ด้วยความที่มันเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะมันมันยากมากแต่ถึงจะบอกว่ามีความจับต้องได้มากกว่าแต่ทุกวันนี้ผมยังไม่มีสักใบเลยนะไอ้กาเบียสที่ว่าเนี่ยไหนไหนขอดูซิ Wonder Pick มีให้กดมีให้หยิบไหมแล้วก็ชอบหยิบเอาแต่ของคนเกลือๆมาให้นะของผมเนี่ยเออโอเคนะครับก็จบกันไปนะสำหรับวันนี้เอ่อก็เรียกว่าชวนเสาหลักมาเล่นด้วยนะครับเนื่องจากเขามีเรียกว่ามี deck ที่สวยมากๆแหละก็เลยอยากเอามาโชว์หน่อยนะก็มีสาม deck ในวันนี้นะครับในวันนี้ชอบ deck อะไรมากที่สุดครับคุณบิ๊ก
หมายถึงผมเหรอ
ใช่ใช่
จริงๆตอนช่วงเนี้ยที่เล่นรู้สึกว่าสนุกอ่ะ
อืม อืม
ก็คือกาเบียสกับไอลูคาริโอเนี่ยแหละที่ที่ไม่เจออีกตัวตีอีกตัวนะ
อืม <laughs> แลมพาร์ด
เพราะว่าผมผมรู้สึกว่ามันน็อกมันมันน็อกตัวใหญ่ได้แล้วมันเสียแค่หนึ่งไพ่
เออ เออเออเออ
แล้วก็คือลูคามันมันแพ้พลังจิตแต่ว่ามิวทูตอนนี้มันแทบไม่มีใครมาเล่นแล้ว
อืมอืมอืม
กับกาเบียส ไม่แพ้ธาตุอะไรเลยผมรู้สึกว่าไม่ต้องคิดมาก
อืมอืม อืม
ว่าจะเจอแพ้ธาตุ
อ๋อกาเบียสข้อดีคือไม่แพ้ธาตุเนื่องจากเป็นมังกร
ประมาณ ใช่เป็นมังกรก็เลยไม่แพ้ธาตุอะไรเลย
อ่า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 เอออันนี้อันนี้แจ๋วใช่ลืมนึกข้อนี้ไปเพราะว่าถึงแม้ว่าเกมนี้แพ้ธาตุมันจะไม่คูณสองมันเป็นแค่บวกยี่สิบแต่ผมมองว่ามันก็ทำให้เล่นยากเหมือนกันนะไอ้พวกติดหนึ่งพลังงานตีสามสิบเงี้ยแล้วบวกยี่สิบกลายเป็นโอ้โหโคตรโหดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่เกมนี้จริงๆยี่สิบแบบก็สำคัญเลย
ใช่
เพราะอย่างไอ้มานิวล่าเนี่ยที่ตีแบบตีเจ็ดสิบถ้าสมมติว่าเจ็บอ่ะ
อืม
คือ แล้ว combo กับดาร์กไลท์คือแบบตีทีละเก้าสิบอ่ะ
เออ
แบบโกงมาก
ถ้าแพ้ธาตุนะร้อยสิบ
เพราะฉะนั้นแบบแค่แค่ยี่สิบใช่แพ้ธาตุอีกโดนไปอีกร้อยสิบเนี่ยผมว่าตัวตัวใหญ่นี่กระอักเลือดเกือบทุกตัวแต่ตายแหล่ไม่ตายแหล่
อืม ใช่นะ ใช่แล้วนะครับก็ชุดนี้นะต้องบอกว่าเอ่อ Space Time Smackdown สนุกขึ้นเยอะมากนะครับด้วยความที่มันมีเอ่อไอเทมติด Pokemon เข้ามานะครับใครที่เรียกว่าเปิดสะสมอยู่เรื่อยๆก็อยากให้ลองมาเล่นดูนะสำหรับชุดนี้นะก่อนหน้านี้คุณคุณบิ๊กเล่นป่ะชุดแรกแบบหมายถึงว่าเล่น battle จริงจังไหม
ไม่ค่อยครับแค่เก็บ quest เฉยๆเก็บ
อืม
quest ที่มันให้ตีกี่รอบของมันอะแต่ว่าชุดก่อนหน้านี้มันน่าเบื่อมัน
อืม ใช่
meta มันซ้ำๆอะคือเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า
เออ
meta มันแต่อย่างว่าการมันก็ออกมาสามชุดแล้วอะ
ใช่
เพราะอย่างชุดแรกมันก็มีแต่จูกับมิวทู
อืม
พอเซเลเข้ามาก็เห็นแต่เซเลบี้
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันค่อนข้าง
เห็นเยอะนะเออ
vary คือหลักๆมันก็จะเป็นดาร์กไลท์นั่นแหละครับที่เป็น meta สุด
อืม
แต่ว่าพาวเกียร์เดียนก้าก็มีแล้วก็ก็จะมีคนหยิบแบบตัวเล็กๆที่ผมเห็นแปลกๆก็มีแซมแซมมาบ้าง
อืม ใช่
ก็สนุกดี
ใช่ อย่างผมเนี่ยเอาเอริบูไปเล่นผมก็ happy นะ เออ เล่นสนุกดีนะครับ ก็เจอกับคุณบิ๊กได้ใน stream ของผม หมายถึงว่าเขาไม่ได้มาปรากฏตัวหรอก แต่เขามักจะมี เรียกว่ามีโปเกมอนเสาหลักอยู่เสมอนั่นแหละนะครับ เอ่อ gen ตอบ
อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับผมแพ้มาหลายรอบผมว่าจะกด
อะไรนะครับ
unsub นะฮะ
เอ้ย
อาจจะไม่เจอแล้วก็ได้
<laughs> อยู่กันก่อน เออ นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะชวนมาให้โชว์ deck อีกก็แล้วกันนะคราวหน้านะครับ วันนี้สาม deck สามแมตช์ก่อนนะครับก็วันนี้ขอบคุณคุณบิ๊กมากเลยนะครับ
ได้ครับ
ยังไงเจอกันคราวหน้ากับ Pokemon TCG Pocket นะครับ อันนี้รายการหลังยิม Pocket อ่า
ผมขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผมไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม